ใจเย็นๆสาวกของเราจะมาโฉบเราอย่างนี้ไม่ได้ ก็ได้ ฉันจะทำตามที่คุณต้องการ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ยัง ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีก เบา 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 <laughs> อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาทำเพื่อ ซ้ายสี่ซ้าย ซ้าย เบรก เบรก อีกร้อยเมตร เบรก ตาย ตาย ไม่รู้เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเกือบเกือบหนึ่งเมตรละมั้ง หรือสองเมตรก็ได้ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวก่อน เลี้ยว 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 พองแล้วเลี้ยวยากเหรอ อ้อย อ้อย ตาย ไม่ต้องเลี้ยวมาแล้ว ใจเย็นๆ สาวกของเราจะมาโฉบเราอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ล่ะ ไม่น่าพูดเลยว่าไม่จบไม่เลิก ฮัลโหล มันแค่เกมปลาโง่ๆหน้าตาโซคิ้วไม่ฮืม ฉันจะใจเย็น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 ไว้ก่อนหญิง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 เบาเบาหญิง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 เบาก่อนหญิงหญิง โอเค ฉันโอเคดี โอเค โอ้ไม่โอเคเลี้ยวไม่โอเคเลี้ยวโอ้ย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 ไม่โอเคอีกแล้ว ไม่โอเคแล้วโอ้ยไม่ได้เลย